สวัสดีครับพบกับผมปีชาอีกเช่นเคยครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinwinPool วันนี้เรามาทำความรู้จักกับตัว ปั๊มสวิตช์ control หรือ นะครับในตัวนี้เราจะเอามาใช้เป็นตัว flow เป็นตัว pressure switch ในการแจ้งเตือนเวลาถังกรองตันนะครับ อ่านค่าเป็นดิจิตอลนะครับตัวนี้เราสามารถเซตได้ทั้ง High และ Low นะครับ ตัว Low นะครับทางด้านขวามือจะเป็นตัวเซตนะครับให้เราเซตค่าเข้าไป นะครับ โอเคสมมติว่าเราเซต 0.9 นะครับ Low 0.9 โอเค ก็ ถ้าต่ำกว่า 0.9 ระบบจะไม่ alarm นั่นเองนะครับก็คือทำงาน ไม่ร้องตัวสวิตช์หน้าตู้จะไม่ร้องนะครับส่วนตัว High เราจะตั้งเพื่อที่จะให้ เป็นตัวพอเกินค่า High ที่เราเซตไว้เนี่ย จะแจ้งเตือนนะครับหน้าตู้ให้มีเสียงดัง เรากดเข้าไปบวกหรือขึ้นหรือลงก็ได้นะครับ โอเคเราจะตั้ง 1.1 โอเค พอเราตั้งมันก็จะจำค่านะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะตัดมาที่ตัวหน้า pressure นะครับปกติเดี๋ยวเราลอง run ระบบดูนะครับ อันนี้เรา run ระบบนะครับ ปั๊มทำงานนะครับ run ระบบ น้ำก็จะไหลเข้าถังกรอง pressure ที่อ่านได้ในสภาวะหน้าจอปกตินะครับก็จะขึ้นตัวเลขเป็นดิจิตอลนะครับตัวนี้อ่านอยู่ 0.5 บาร์นะครับ อันนี้เป็นระบบที่ test ไม่ได้ผ่านตัว head อะไรมากมายนะครับอ่าน 0.5 บาร์ เดี๋ยวเราจะลองทดสอบกันดูนะครับว่าเมื่อ pressure มันสูงขึ้นไป จนถึงค่า high ที่เราตั้งไว้ระบบมันจะเตือนไหมนะครับโดยการที่เราทดลองโดยการหรี่วาล์วเพิ่มแรงดันนะครับ ระบบ pressure ก็จะสูงขึ้น 0.6 0.7 ใช่ไหมครับเราหรี่วาล์วเหมือนกับถังกรองตันนั่นเอง 0.8 0.9 ถ้ามันเป็นไปตามปกติแล้วเนี่ยนะครับค่า high เราตั้ง 1.1 มันจะต้องดังนะครับโอเค หน้าตู้จะดังนะครับ นี่คือการใช้งานของตัว pressure control switch ตัวนี้นะครับ แล้วเมื่อไหร่ที่มันจะหยุดดังนะครับกรณีที่เราล้าง backwash เสร็จนะครับหรือเราทดสอบโดยการหรี่วาล์ว นะครับปรับวาล์วคืนนะครับให้ pressure ลดลงนะครับต่ำกว่าตัว low คือ 0.9 ตัวนี้อยู่ที่ 0.6 0.7 ใช่ไหมครับระบบก็จะหยุดเตือนนะครับตัวไฟสีเขียว run ก็จะโชว์นะครับนี่คือการใช้งานกับตัวนะครับ flow ไม่ใช่ pressure switch control นะครับ pressure switch control เรานำมาใช้กับนะครับถังกรองสระว่ายน้ำนะครับเพื่อที่จะเป็นตัวแจ้งเตือนกรณีที่ถังกรองตันนะครับใช้งานง่ายๆแบบนี้นะครับสนใจอุปกรณ์ดีๆแบบนี้นะครับหรืองานดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืมนะครับติดต่อเข้ามา ที่WinWinPoolเท่านั้นนะครับสำหรับผมปีชาวันนี้มีเท่านี้สวัสดีครับ